วันนี้มาหามิ้มเช่นเคย ผึ้งมิ้มมาหาผึ้งมิ้มเช่นเคยนะครับ วันนี้ออกมา ประมาณสายๆหน่อย9 โมงครับ แล้วก็ปั่น จักรยานมาเจออีกหนึ่งรังอยู่ตรง ข้างหน้านี่ฮะ แต่ ระหว่างปั่นมากับทางเจอไป2รังครับแต่ยังไม่ได้ถ่ายเนาะ เดี๋ยวเรามา ดูมิ้มรังนี้กัน ว่ามันจะ perfect ขนาดไหน เรา มาดูกันว่าถึง คือรังมันเล็กนะ คือรู้ได้เลยครับ อยู่อย่างนี้แหละเห็นหรือเปล่าทุกคน นั่นเลยครับ รังเล็ก รังเล็กแต่หัวน้ำไม่เล็กนะฮะ รังนี้ เล็กแต่หัวน้ำโอ้โหอูม จัดไปครับเดี๋ยวจัดการกันไป โอเคครับจุดควันนะครับผม ไฟแช็กไฟแช็ก นี่เป็นเชื้อเพลิง จะมาจุดใส่นะครับ นั่นแหละ เรามาติดแป๊บหนึ่งครับผม เนี่ยเราติดแป๊บหนึ่ง พอติดแล้วก็ดับนี่ ก็จะมีควันออกมาเยอะแยะครับผม ก็เดินตามมา ต่อควันใส่นะครับ แจ่มมาก นี่นะครับมิม หามุมกล้องให้ก่อนนะครับ นี่เห็นเปล่าทุกคน โอ้ลังกระดาษหรือเนี่ย โอ้มีรังอยู่ทุกคน เชฟ เดี๋ยวตัดนะครับออกไปเอากรรไกรตัดกิ่งก่อน รอแป๊บนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวกลับมาตัด ทำทางก่อน โอเคครับเดี๋ยวตัดกันเลย ไปครับ ยกมือเข้าไปตัดข้างในเลยนะครับ โอ้ใบไม้บังเว้ย ขอจับก่อนนะครับวางกล้องแป๊บนึงนะ เฮ้ยตอนนี้ตัดลงมาแล้ว นี่ตัดออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมผมบอกแล้วหัวน้ำใหญ่ รังกระดาษไม่เป็นไร ครับ เดี๋ยวกลับบ้านนะครับผม ไปครับผมหาต่อครับ โอเคมาเจออีกหนึ่งรัง แต่ ไม่ไกลกันมากหนึ่งรัง นี่รังที่แล้วตีอยู่ตรงนู้นนะครับกอไผ่ตรงนั้นเลยครับ นี่ตัวกอไผ่ตรงนี้เลย นั่นแหละหนึ่งรัง แล้วคราวนี้ขี่รถมาไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ มาเจอตรงนี้อีกหนึ่งรัง รัง เท่าๆกันเลย นี่ อันนี้เกาะแปลกๆไม่รู้เป็นยัง รังประมาณเท่าๆกันเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวตี ไม่ภาพตอนตีนะครับ <coughs> ยากมากไม่ภาพตอนตีหรอกนะครับขอโทษนะครับผม น่าจะมีแต่ภาพตอนตีเสร็จนะฮะ ไม่รู้จะตีหรือเปล่าอาจจะกระดาษเดี๋ยวไป รอรุ้นครับผมไปครับ โอเคครับขึ้นไปเมื่อกี้นี่ รังเป็นรังกระดาษ เลยไม่ตีนะครับ นั่นนะฮะ คือ รังเป็น เชิงกระดาษ นะครับเลยรอก่อน ค่อยมาตี ไปครับผมหาต่อครับไปครับผม เอาละครับตอนนี้ เมื่อกี้นี่ไปเอากอไผ่นี่มานะฮะ ลืมกดอัดคลิปครับผม โหพูดซะยาวเลยลืมกดอัดคลิป สองลังนะครับ ขึ้นไปเอากอไผ่เมื่อกี้มาสองลัง เอาลงมาแล้วข้างล่างคือ มาเลื่อนดูเอาคลิปหาย ลืมกดอัดโหเสียดายมาก แต่ไม่เป็นไรครับได้มิมลงมาแล้ว ไปดูมิมนะครับผม นี่ครับเป็น รังแรก หัวน้ำปิดจัด ปิดแทบทุกรูครับ ปิดแทบทุกรูครับ เจ็บมือครับผม คือบนกอไผ่น้ำสองรังเลย นี่ครับอีกรังหนึ่ง เห็นไหมครับ หัวน้ำดีแล้วทั้งสองเลยนะ แจ่มมากครับผม เดี๋ยว อุตส่าห์กดอัดคลิปตั้งนานคลิปไม่ติดเกินไป นี่ ดู สุดยอดสองรัง วันนี้ได้มาสามรังแล้ว แล้วก็ทางกลับบ้านอีกรังหนึ่งครับรังใหญ่ๆเลย อีกรังหนึ่งเดี๋ยวไปลุ้นกัน ไปครับ โอเคครับ มิม ของเรา รังสุดท้ายวันนี้อยู่ข้างบนนี้ เห็นไงหรือเปล่าครับ นั่นอยู่ตรงนั้นเลยครับ เห็นไงหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยว นะครับ นั่น แหละครับผมมี อยู่ข้างบนนั่นเลย เดี๋ยว ทำครบไปตีนะฮะ อยู่กับทางกลับบ้านเลย นะครับนี่อยู่ติดถนนเลย นะครับ ติดถนนเลย เสียงดังหน่อยครับขออภัยครับผม มันอยู่ติดถนนเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ทำครบก่อนนะ แผงไข่หมด <laughs> โอ้ย โอเคครับผม โอเคครับ ตอนนี้ได้ครบมาแล้ว นี่ พร้อม จัดการ ไปครับเจอข้างบน ตอนนี้จุดควันใส่มันเรียบร้อยเด้อ อันนี้มันก็ หดนะฮะ คือหดแล้ว มันจะไม่สู้แล้วแต่มันก็สู้อยู่แต่คือกับไฟกูอยู่ข้างล่าง เจ็บแม่ เดี๋ยวจุดครบใหม่แป๊บ โอเค กลับขึ้นมาใหม่แล้วไปเช็คร่วง เวรจริงๆ เดี๋ยว จุดควันแป๊บนึง จะกูตาย โอเคจุดควันแล้ว เดี๋ยว ควันใส่มันก่อน เอ้ย เหนื่อยอีหลี เมื่อยอีหลี แผงไข่หมดเลยต้องใช้ไม่ตาย ไม่เป็นไร เดี๋ยว ควันใส่ก่อน โอเค ตอนนี้อบควันเรียบร้อย ว้าว เดี๋ยวตัดลงมาให้ดูเลย สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวตัดนะครับ มา อ้าวกรรไกรร่วง อันนี้สวยครับกว่าเดิมครับกรรไกรครับคราวนี้ โห โอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้างล่างเนาะ กูเผลอทำกันไกลล่วงทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนตีเสร็จนะครับไปครับผม โอเคตอน เดี๋ยวรถมา ตอนนี้เอาลงมาแล้วนะครับผมมิม หนักมากโอ้ก้อนน้ำก้อนใหญ่มากเดี๋ยวเขย่าแม่ออกก่อนหนัก โอ้โหเดี๋ยวแม่ไม่ออกด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงครับเอาแม่ออกก่อน โอเคได้หัวน้ำแล้ว โอ้โห คือ ก้อนใหญ่มาก โอ้ปิดตาสวยด้วย เดือน5ครับผมเดือน5โอเคครับผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จะกลับบ้านนะครับได้กลับไป4รังครับผม วันนี้ เจอ8รังแต่เอาไปแค่4นะครับเพราะตรงนั้นมันยังไม่เป็นเนาะ โอเคเพราะฉะนั้นรอก่อนนะครับผม จัดไปสวยๆเลย ไปครับขอบคุณทุกพี่น้องทุกท่านที่รับชมนะครับฝากติดตามช่องเด็กบ้านนาด้วยนะครับ ดูข้างหลังครับควันนะฮะ ฝากติดตามช่องเด็กบ้านนาด้วยนะครับ เสาร์อาทิตย์ออกหาผึ้งครับผม ครับขอบคุณครับ